เธอวันนี้แกงปลาสาก เช่นเครื่องค่ะขั้นตอนแรกใส่ลิปลงไปเลย เอาซาออกก่อน หัวหอมหัวเทียมกีมินไรพริกไทย ปกติเทมเครื่องในจะไม่ได้เทมทุกวันจะเทมแค่วันที่แบบว่าได้ปลาร้อยๆปลามันๆนะต้องเทมเครื่องเองเท่านั้นมันจะสดไหมมันจะหอม ใส่เคยค่ะ ปันเทค่ะ เธอเครื่องแกงเทมเองเอาใส่ น้ำแกงเดือดแล้วใส่ปลาลงไปเลย ปลามันน่ากินนั้น นี่พุงมันเต็มพุงเลย ปรุงรสใส่น้ำตาลค่ะเกลือ ชิม ร้อย อันนี้ทอดราดน้ำปลาให้แดง ใบกรูดค่ะฉีกใส่ลงไปเลย ทอดสุกแล้วราดด้วยแม็กกี้ น่ากินมาก